สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนการใช้สูตร count if หรือว่าสูตรการนับจำนวนตามเงื่อนไขนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมีตารางก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่ตัวผลไม้ที่เราต้องการตั้งเงื่อนไข แล้วก็ Copy ชื่อนะคะ ไปวางบนช่องเงื่อนไขได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาพิมพ์โค้ดตรงช่องจำนวนค่ะ ใส่เท่ากับ แล้วก็พิมพ์ COUNTIF ค่ะ แล้วก็ครอบตัวผลไม้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ลูกน้ำแล้วก็คลิกตรงช่องเงื่อนไขค่ะ แล้วก็กด enter ค่ะ มันก็จะขึ้นจำนวนให้ เรามาลองดูเลมอนกัน ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ Copy ใส่ช่องเงื่อนไข วาง กดโค้ดเหมือนเดิมค่ะ เท่ากับ COUNTIF แล้วก็ครอบตัวผลไม้ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำแล้วก็กดตรงเลมอนค่ะ Enter มันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ